เออว่ะมันหลุด สวัสดีจ้า มาเด้อกินข้าวเด้อข้าวเที่ยงตามเคย อยู่โรงงานโอ้ตาลก็ได้ มีต้มเส้น ต้มเส้นน่องไก่ ปีกไก่ แล้วก็ เลือดหมู แล้วก็นี่ก็ไข่ดาวเอามากินมื้อเช้า บ่มีเวลากิน เบรก10 นาทีนึงกินได้หน่อยๆ ไปอุ่นร้อนๆ หน่อย เอาร้อนๆกับไข่ดาวกับน้ำปลาที่มันแซ่บ อยากกินแจ่วบักพริกดิบ ที่เขาเอาลงเพจเฟซเนาะ แจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกบักพริกดิบไหม เอาลงเฟซกับหน่อไม้หน่อนางนิลอ่อนๆขาวๆโอ้ย ก็แซ่บฮะ เลือดหมู เอาเลือดหมูมาใส่ หนาวแฮง อากาศเย็นมากเลย ย่างกลับบ้านก็บ่มีทางย่างเขาบ่กวาดหิมะนะบางหม่องไว้ ย่างยากลงไปย่างถนนอันตราย แซ่บ น่องไก่ตั้งหลายอันกินบ่เบิดดอก ต้มกินมันเหลือในหม้อก็เลยเอาใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ตู้เย็นไว้ก็กินได้อีก อากาศมันเย็น มันยังสดๆใหม่ๆอยู่เลยแซ่บๆเส้นก็ยังบ่เละ ข้าวก็อยาก แต่ว่าว่าสิกินอันนี้มันหมด แซ่บอยู่ กินบ่ได้หลาย อิ่มเลย กินบ่ได้หลาย อิ่มละ แอ่นเลือด กินน้ำก่อน แค้นก้อนเลือด แซ่บ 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 มาเด้อ ผู้ใดอยากเฮ็ดงานนะ เขากำลังรับสมัครคนเยอะแยะเลย มาเด้อ มาเด้อ อากาศเย็นเลยบัด อากาศเย็น กินข้าวหลังอาหารเที่ยงยามใดนี่ โอ้ย ขนคิงลุกเย็น บ่ได้เอาคอลลาเจนมากิน คอลลาเจนเม็ด <coughs> อยากดูแลเจ้าของ มันอยากดูแลสุขภาพเจ้าของ แต่ว่าลืมกินตลอดเลย ข้าวกับไข่ดาวน้ำปลาเนาะ คือแซ่บเนาะ อิ่มแล้ว จะได้เอาเมืออุ่นกินอีกข้าว ต้มเส้นใส่ข้าวก็แซ่บเลย ข้าวสิเอาไปเมืออุ่นกิน บ่เอาเส้นลงไปใส่ดอก กระปุกเนาะ มันกินยาก เบิ่ง ไก่น่องเดียวก็สิบ่เบิด บ่ค่อยกินเนื้อปานใด บ่ค่อยอยากกินเนื้อไก่ กินแต่เส้นกับน้ำกับข้าวจั่งซี้นะ เนื้อใส่พอมันหอมๆ พอมันมีรสชาติ ปีกจั่งซี้ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะ แต่ว่าสิซื้อบักมะระ ไปร้านไทยยามใด สิซื้อหมากมะระ มันบ่งาม มันช้ำไปเบิด มันบ่ค่อยสด เลยบ่เอา จักเขาลงของยามใดบ่รู้ <coughs> ฮู้ว่าเขาลงของมื้อใดไปเอาสดๆ จั่งซั้นคือสิสดดีเนาะ กระดูกอ่อน ข้าวเที่ยงกินบ่ได้หลายหรอก อิ่มละ แต่กี้กินข้าวหลายอยู่ คนมันเฒ่าแล้วเนาะ กินหยังมันก็อิ่มไว กระเพาะบ่ดี <laughs> บ่มีหยังหลายดอก แค่นี้ล่ะ มาชวนกินข้าวเที่ยงซื่อจ้า เอาอีกจักคำก่อน ข้าวกับต้มเส้นมันแซ่บเนาะ เสียดายบ่ได้เอาพริกป่นมา แค่นี้ล่ะจ้า เดี๋ยวไปกินอีกก่อนเนาะ กินตอนนิดนึง บ๊ายบาย สวัสดีจ้า เดี๋ยวเวลาสิเบิดก่อน ฟ้าวกินก่อน